เราจะไป กินต่อกันที่ ขนม ปาท่องโก๋ย่าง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  ขณะนี้ ฝนจะตกแต่ไม่ได้เป็นปัญหาสำหรับนักกินอย่างเรา What? โอ้โหโอ้โห สู้ค่ะ <coughs>
ไปทอดยังไม่ได้
เอาเหมือนเดิมค่ะ3
อ๋อสวัสดีครับ
<laughs>
ตอนแรกไม่เห็นนะจำไม่ได้
พี่ชื่ออะไร
พี่ชาพี่คนต่างชาติ
<laughs> ค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่เยาวราช อยู่กับน้อง
สวัสดีครับ
ขายทุกวันไหมคะ
หยุดวันจันทร์หนึ่งวันครับผม
หยุดวันจันทร์1วันนะคะ ต้องรีบมาด้วยค่ะ เพราะว่าคิวยาวมาก
ครับ
ครับ
ได้ครับ เอาใหม่ได้ไหมเมื่อกี้ไม่ทันตั้งตัว
โอ๊ย เพราะว่าเรามี2ร้านเนาะ
ใช่ครับเนี่ยทอดแบบย่างครับ
มาอุดหนุน ไม่ต้องมาอุดหนุนก็ได้ค่ะ ขายไม่ทันแล้วค่ะ <laughs> อร่อยจริงค่ะ ที่ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็จะคิดถึงนะคะ เพราะว่าสิ่งที่แบบชอบที่สุดเลยก็คือเวลาที่เขาเอามาย่างอีกทีนึง มันจะแบบยิ่งเวลาแห้งๆ มันก็จะแบบ อร่อยอ่ะ หอมๆ น้ำมันก็จะไม่เยิ้ม แล้วก็จิ้มกับท็อปปิ้งนี้ สังขยาแล้วก็นมข้น อร่อยมาก ใช่ เมื่อกี้พี่ผ่านมาพี่ยังเห็นคนน้อยๆอยู่เลย
ไปจอดรถมาเหรอครับ
พี่ไปกินข้าวต้มก่อน แล้วก็วนมาอีก โอ้ย สดชื่น